กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมบ้านลุงหาญไม้เก่าอยู่ล็อกที่สองเนาะยังอยู่บ้านลุงหาญอยู่จ้า บ้านที่พาชมนี่มีหลายหลังเนาะลงให้ท่านผู้ชมได้ชมเรื่อยๆยังบ่เบิดเนาะ สำหรับบ้านหลังนี้ก็ เป็นบ้านอยู่ล็อกที่สองอยู่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามหม่องตั้งโชว์บ้านก็หาบ่ยากจ้าติดถนนหลักเลยเส้นถนนขอนแก่นเชียงยืนกาฬสินธุ์ บ้านหลังนี้ก็มีขนาดสามคูณเจ็ดเมตรกว้างสามยาวเจ็ด มีหนึ่งระเบียงด้านหน้าพร้อมม้านั่งมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งเคาน์เตอร์อเนกประสงค์หนึ่งห้องน้ำแล้วก็มีประตูไว้สำหรับต่อเติมด้านหลังมีบันไดขึ้นลงด้านหน้าและด้านหลัง นี่ละจ้า ด้านข้างรอบๆบ้านเนาะภายนอกนี่ก็คือบันไดด้านหลังจ้าที่แจ้งท่านผู้ชมไป พร้อมประตู สำหรับหลังที่อยู่ข้างๆกันนี่เป็นแบบเดียวกันแต่ว่าไม่มีห้องน้ำ บ้านแต่ละแบบแต่ละสไตล์นี่ทางร้านแจ้งว่าลูกค้าสามารถออกแบบได้จ้าสามารถปรับแก้ได้ ตามที่ลูกค้าต้องการเนาะแจ้งทางร้านได้ นี่ก็คือบันไดด้านหน้าบันไดด้านหลังนี่สิมีห้าขั้นส่วนด้านหน้านี่สิมีอยู่สามขั้น พาท่านผู้ชมชมรอบๆไปนำกัน บ้านที่พาชมนี่ก็อยู่ในราคา สองแสนห้าหมื่น บาทมีครบเนาะมีครบในหนึ่งหลัง ในส่วนด้านซ้ายมือหลังข้างๆกันนี่ก็ไม่มีห้องน้ำแต่ว่ามีประตูต่อเติมด้านหลังอยู่ในราคา หนึ่งแสนหกหมื่น บาทราคาพร้อมติดตั้งฟรีสามารถต่อรองกับทางร้านได้ทุกๆหลังเนาะ ถ้าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถติดต่อทางร้านได้จ้า ต่อไปก็ขึ้นไปชมบนโตบ้านกันเลย ในส่วนของบันไดก็มีสามขั้นเนาะมีประตูไว้ให้ ประตูบานเล็กไว้ให้ ก่อนขึ้นโตบ้าน ฝ้าฝ้าของบ้านนี่ก็เป็นไม้ ระเบียงนี่มีขนาดประมาณสามคูณเมตรห้าสิบพร้อมม้านั่งสองตัว ตัวยาวกับตัวสั้น ประตูเข้าภายในตัวบ้านนี่ก็เป็นประตูบานใหญ่เป็นแบบบานเลื่อน ฝ้าหลุมฝ้าไม้สวยงามจ้าในส่วนของไฟก็เดินสายไฟไว้ให้เรียบร้อยหย่อนสายไฟตามจุดต่างๆที่สำคัญเนาะ เข้ามาภายในตัวห้อง ตัวห้องนี่ก็มีขนาดสามคูณสามเมตรห้าสิบ ฝ้าก็เป็นฝ้าไม้จ้า ฝ้าหลุมฝ้าไม้ออกแบบคือกันเลยจ้า สำหรับฝ้าอยู่หน้าระเบียง ภายในห้องนี่จะบุด้วยไม้อัด หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดอยากได้ไม้แท้ บุด้วยไม้จริงก็สามารถแจ้งทางร้านได้คือกันจ้า แต่ว่าหลังนี้ก็จะเป็นบุด้วยไม้อัด ประตูด้านหลังจะเข้าไปด้านหลังก็เป็นแบบบานเลื่อน บานเลื่อนบานทึบ ในส่วนของกระจกที่ต้องติดนี่ทางร้านก็ติดให้ฟรีคือกันจ้า อันนี้คือจะเข้าไปโซนด้านหลังบ้าน ด้านหลังบ้านนี่ก็มีขนาดประมาณสามคูณสองเมตร จะมีประตูไว้สำหรับต่อเติมด้านข้าง พร้อมบันไดด้านหลังเนาะ เป็นแบบบานเลื่อนเหมือนกัน นี่นะจ้า สามารถปรับแก้ไขได้ตามที่เราต้องการ ถัดมาก็จะเป็นเคาน์เตอร์หนึ่งชุด มีให้ใส่ซิงค์พร้อมจ้า สำหรับวางซิงค์ได้หนึ่งตัวน้อยๆเนาะ นี่ละจ้า มีหน้าต่างบานเลื่อนให้หนึ่งชุด อยู่ตรงเคาน์เตอร์อเนกประสงค์ ถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำนี่มีขนาดประมาณสองคูณเมตรห้าสิบ ลูกค้าต้องเอาไปต่อเติมเองจ้า ในส่วนของห้องน้ำทางร้านก็จะปูกระเบื้องพื้นสำเร็จ ปูพื้นสำเร็จไว้ให้เนาะจ้าเนาะ บ่แม่นกระเบื้อง ปูพื้นสำเร็จไว้ให้เรียบร้อย ลูกค้าต้องเอาไปปูกระเบื้องเอง ติดสุขภัณฑ์เองสำหรับห้องน้ำ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นฝ้าไม้แบบเรียบๆเนาะ บ่แม่นฝ้าหลุม พื้นไม้แนบชิดสวยงาม ในส่วนของประตูทางเข้าออกนี่ก็จะเป็นเรียบจ้า สามารถกวาดฝุ่นได้สะดวกสบาย นี่ก็เป็นบ้านที่ครบในหนึ่งหลัง หลังน้อยกระทัดรัด แต่ว่ามีครบทุกส่วน ครบทุกอย่างที่เราต้องการ ก็เพิ่มเติมเอาได้เนาะ ขาดเหลืออีหยังเราก็เพิ่มเติมตามความเหมาะสมของเราเนาะ ถ้าเราอยากได้เนาะ หน้าต่างมีสองชุด นี่ล่ะจ้า เป็นแบบบ้านอีกหลังหนึ่งที่เคยพาชมเนาะ แต่ว่าพามาชมที่เฮ็ดออกมาใหม่นี่คือเก่าบ่ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เคยติดตามชมบ้านของลุงหาญไม้เก่า เฮ็ดหลังใดออกมานี่คือเก่าบ่น้อ ก็มาเบิ่งไปนำกันจ้า บ้านแต่ละหลังแต่ละหลังนี่ก็เฮ็ดหลังใดนี่ก็งามคือเก่าจ้า บ่ผิดหวังเนาะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มักบ้านลุงหาญ คลิปนี้ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้าที่เขามาติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้ช่องของ Kiwi by Family บ้านเราเนาะ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ติดต่อทางร้านได้โดยตรงจ้าตามที่อยู่ที่ให้ท้ายคลิป มีนามบัตรของทางร้านไว้ให้ท้ายคลิป หรือว่าไผฟังคำบรรยายบ่ทันก็สามารถกดซื้อคลิป สังเกตใต้คลิปจะมีคำอธิบายของบ้านที่อยู่เบอร์โทรของทางร้านให้เรียบร้อยเนาะ เข้าไปเบิ่งได้จ้า คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นบ้านหลังใดอย่าลืมติดตามชมกันจ้า คลิปนี้สวัสดีจ้า